ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเบสคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Toilet Tower Defense นะครับ ซึ่งก็มีอัปเดตมากมายนะครับ หลังจากที่ห่างหายจาก map นี้ไปถึง 5 ปี คือทุกวันนี้ถามว่าผมเล่นไหมก็เล่นอยู่นะครับ บางครั้งแต่ไม่ค่อยได้อัดคลิปไง แต่เราจะกลับมาอีกครั้งในรอบ 5 ปี ซึ่งวันนี้เราจะมาลง Endless Mode เราจะมาแก้แค้น ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับเมื่อ 5 ปีที่แล้วผมได้ลง Endless ถึงประมาณเท่าไหร่อะ98ป่ะ หรือไม่ก็ด่านที่100ซึ่งวันนี้เนี่ย ซึ่งรอบที่แล้วอะถ้ามีใครจำไม่ผิดอะผมก็ใช้ตัวอะไรนะ Astro Cameraman แบกใช่ปะไม่รู้อยู่ไหน ผมขายมันไปแล้วแหละ หรือเปล่า ยังอยู่ปะนี่นี่นี่ผมใช้ตัวนี้ Astro Titan ที่ได้รับการอัปเกรด Astro Titan Cameraman ซึ่งตอนนั้นก็แบกได้โคตรโหด แบกกับตัวมิวอิงอะไหนอยู่นี่ นี่ ให้กับมิวอิงแต่วันนี้พิเศษอีกครับ วันนี้เราก็จะใช้ Titan Cameraman ในการแบก แต่เป็น Titan Cameraman ระดับสวรรค์ครับผม ซึ่งระดับสวรรค์จะโหดยิ่งกว่าระดับสุดยอดนะครับ ซึ่งระดับสวรรค์ตัวนี้นะครับ ก็จะคือ Titan Cameraman หรือช่างภาพพลาสมาไททันนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นทั้ง AOE Splash ชะ Slow หรือ Knockback ด้วยครับผม ก็คือเป็นตั้ง 4 อย่าง คือแบบเป็น 4 อย่างสำคัญสำคัญอย่างนั้นเลย ซึ่งแบบมี Knockback ก็คือระยะผลัก 2 damage จาก 300,000 ใช่ปะไอ้300ไอ้3,000 3,750 ถึง 620,000เอ้ยถึง 62,000ครับผม ถ้าอัพตัน 62,000 ระยะระเบิด 25 slow 70%เลยนะ โคตร slow อะระยะจาก 46 ถึง 80 cooldown 0.5 ถึง 0.2 แล้วก็ DPS 7,501 ถึง 310,000 ครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ พร้อมกันแล้วก็ไปลงกันเลย พร้อมกันแล้วก็ไปลงกัน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเซตสักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่าน Endless กันแล้วนะครับ ซึ่งตัวต้นเกมที่ผมเอามาก็คือตัวนี้เลย นักขุดเจาะไททัน เป็นระดับ godly หรือระดับศักดิ์สิทธิ์ เราต้องกด skip ไปก่อน ข้ามขึ้นอัตโนมัติ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกัน เนี่ยตัวพวกเนี้ยยังไม่ได้รีวิวหมดเลย ก็คือยังไม่เคยโผล่ช่องเรา ถ้าจำไม่ผิดนะ เราจะหาที่วางไว้ตรงนี้ ตัวนี้นะครับผมสามารถระเบิดได้เจาะทะลุได้แล้วก็ทำให้มึนงงได้นะครับผม ซึ่งก็ DPS ถือว่าโหด ก็ให้ตัวนี้แบกช่วงต้นๆไปก่อนนะครับผม ซึ่งช่วงระหว่างนี้เราก็จะวางพวก ซานต้าทีวีแมนเนี่ย ซานต้า ช่วงแรกๆก็จะง่ายๆก่อนครับ ช่วงแรกๆก็จะชิวๆ ไม่มีอะไรยากเนี่ยก็วางซานต้าไปก่อน วางซานต้าเพิ่ม อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ผมเอามาเพราะมันมี skill หยุดเวลาครับ มั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะมี skill หยุดเวลา ตัวเนี้ย น่าจะมี skill หยุดเวลา Lark Future Clockman ส่วนตัวนี้เป็นตัว buff ครับ เป็นตัว buff ที่ทำ damage ได้เป็นระดับ godly เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากการไปหาซื้อใน Trading Plaza รวมถึงตัวนี้ด้วยเนี่ยมันจะสลักชื่ออยู่คนที่สุ่มได้คนแรกนะครับ คนที่สุ่มได้คนแรกไม่ใช่คนแรกของตัวนะฮะหมายถึงคนแรกที่อันนำมาขายอ่ะ ก็คือคุณสไปเดอร์แมน209843 น่าจะเป็นรหัสไก่ซึ่งเป็นตัวที่ 27,000 ครับ 27,798 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวลำดับท้ายๆอยู่ ไม่ได้แบบลำดับแรกๆ แต่ก็โอเค เพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องลำดับอยู่แล้ว มันไม่ได้มีผล แค่มันจะขายได้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราขายตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราวางไททันเลย มาขายแล้วครับ รีบวางนะ ฟึบ ฟึบ วางแล้ว โอ้เป็นไททันที่ตัวเล็กมาก เลเวลแรกก็มีวงทั้งหมด2วงนะครับ วงนอกเหมือนจะเป็นการพ่นลำแสงอะไรสักอย่างนะครับผม จะพ่นลำแสงอะไรสักอย่าง เอ้ย เดี๋ยวหยุด auto skip ก่อนเนี่ย โห slow จริงนะเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นการพ่นลำแสงอะไรสักอย่าง ส่วนวงในจะเป็นการทุบ จะใช้ค้อนทุบ วงนอกพ่นลำแสง วงในใช้ค้อนทุบ เนี่ย เดี๋ยวเราเปิดเสียงสักหน่อย มันไม่ค่อยได้ยินเสียง โอเคผมเปิดเสียงละ ประมาณนี้ เนี่ยครับมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะ มา ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอัปเกรดขั้นแรกใช้อัปเกรดจากขั้นแรกไปขั้นที่2ใช้ 2,750 ครับ อัปเกรด ฟึบ มีอะไรเพิ่มเข้ามา เดี๋ยว ขอดูอีกตัวหนึ่งก่อนมีอะไรเพิ่มเข้ามา ดูจากโมเดลหลัง ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามา ฮะถ้าดูจากโมเดลมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไหนขอดู status หน่อย จาก damage 8,700 ขึ้นมา 12,000 ระยะ 46 ขึ้นมา 50 cooldown 0.45 ขึ้นมา 0.361 โอเคทุกอย่างก็เหมือนเดิม ขายไป เนี่ยดูบอสดิ เมื่อบอสเข้ามาวงค้อนปุ๊บปุ๊บโป๊ะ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  โอ้ ป่ะต่อไปจากขั้น2เป็นขั้น3ครับ damage จะเพิ่มขึ้นมา 10,000 บวก 4 อัปเกรดจาก damage 12,000 ขึ้นเป็น 24,000 ระยะจาก 50 เป็น 54 cooldown เหมือนเดิมครับ ก็ดูเอา เนี่ยประมาณเนี้ย โมเดลอะไรเปลี่ยนไปอ่ะ เหมือนลวดลายตรงนี้เพิ่มขึ้นปะ เนี่ยเหมือนจะเพิ่มขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวกดอัพไป 9,500 ครับต่อไป ตอนนี้ damage กลายเป็น 33,600 นะครับวง 58 cooldown 0.315 ระยะผลักระยะระเบิดระยะการ slow เหมือนเดิมนะครับ ดูดิ ไอพวก toilet แทบไม่ได้เดินออกมาจากฐานเลย อย่างนี้ auto skip เลย chill อัพขั้นต่อไปครับใช้เงิน 15,000 อัพไป ตอนนี้ damage เป็น 50,400 นะครับระยะ 62 cooldown 0.27 วิ ประมาณนี้มีอะไรเพิ่มขึ้น มันจะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนิดนึง ใช่ปะ น่าจะใช่ ต่อไปโอ้โหอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 22,000 ฟึบตอนนี้ damage 72,000 ครับ วง 66 cooldown 0.27 เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ประมาณนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่รู้ผมมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย โอเค เดี๋ยวอัปเกรดขั้นต่อไปเลยครับ ฟึบ อัปเกรดขั้นต่อไป damage จะลดลงมาเหลือ 60,000 ระยะ 72 cooldown 0.181 ประมาณนี้ เนี่ย มาสังเกตรายละเอียด เนี่ย มันก็ประมาณเนี้ย รายละเอียดแทบไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนจริงๆก็คือเนี่ย toilet ยังอยู่แค่ตรงบริเวณนี้อยู่เลย โอ้แถมวงกว้างด้วยนะ เนี่ยวงอย่างกว้างอะ ถ้าเราวางตรงเนี้ยน่าจะทั้ง map เพราะว่าวงสูงสุดมันเท่าไหร่ 80 วงกว้างจัด โอเค ต่อไปครับ อัพขั้นต่อไปนะครับผม ใช้เงิน 35,000 นะครับ กดอัพไปเลย ตันแล้วครับ โอ้โห อันนี้คือเวลตันแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ damage เป็น 74,400 นะครับ ระยะ 80 cooldown 0.18 วิ 0.181 วิ สามารถผลักได้ผลักระยะผลัก 2 มีกี่วง 2 วงเหมือนเดิม เหมือนตัวนี้การโจมตีจะไม่ค่อยมีลูกเล่นมากนะครับ ส่วนตัวนี้อย่างที่ผมบอกเอามาเนี่ยหยุดเวลา หยุดเวลา อันนี้พูดเลยก็คือเอามาหยุดเวลา เนี่ยตัวเดียวก็แบบ โอ้โหก๊อตแล้วอะ เนี่ยตัวเดียวก็ก๊อตละ เดี๋ยวเราวางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง วางไว้ตรง นี้ อ่ะ 146 กันแล้ว โอ้โห กว่าจะมาถึงเวฟนี้เนี่ย ใช้เวลาต้อง 130 นาทีเลยนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 13 นาทีจากถ่ายตอนช่วงประมาณ 4-5 โมงเนี่ย แล้วก็ใช้เวลามา 130 นาทีเนี่ย โอ้โห เนี่ย คือไอ้พวกเซตพวกเนี้ย ไอ้เซต Cameraman พวกเนี้ย มันเซตไม่ทันเว้ยคนดู คือมันกินตังงบประมาณเยอะมาก ผมเลยต้องมาเซตไอ้ตัวนี้ครับ นักขุดเจาะจักรวาลไททันนะครับผม หรือไททันกาแล็กซี่ดิวแมนนั่นเองนะครับ ต้องมาเซตเพราะพวกเนี้ยอัพไม่แพงเลย แถมได้ DPS ประมาณ 185,000 น้อยกว่านี่ประมาณแสนกว่า แสนกว่า
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
หาอะไรอะเอาตัวนี้มาวางไว้นี่ อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดแย่แล้วจบชีวิต แม่มันจะนักนะ เรียบร้อยครับ จบในด่านที่ 148 นะ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้น 150 แต่เราเคลียร์ไอตัวบอสไม่ได้ มันก็เลยจบที่ด่าน 148 <sighs> โอเค ถือว่าเยอะกว่ารอบที่แล้วอยู่นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วได้ด่าน 101 เอเลดรอบกด teleport ไปที่โหมดไม่มีที่สิ้นสุด นี่รับ gem เพชรฟรี นี่ อันดับที่ 4 นะครับ 15,000 แล้ว อันนี้เราอันดับ 4 แล้วครับผม อันดับถัดไปอันดับที่ 5 ครับ อันดับถัดไป อันดับที่ 5 ก็คือใช้ความสามารถพิเศษ ก็คือรับเงินมากขึ้น รับเงินเริ่มต้น 100 ครับผม ประมาณนี้ ช่องวางตำแหน่งบวก 3 เหรียญบวก 5% เงินเริ่มต้นบวก 100 ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวจะมี EP พิเศษที่เรามานั่งเก็บ เดี๋ยวผมก็จะมานั่งเก็บแรงแล้วก็นั่งเก็บอันดับที่อยู่บนกระดาน เดี๋ยวผมจะมาเก็บอันดับที่อยู่บนกระดานเนี่ย ต้อง 195 ขึ้นไป นี่คือขั้นต่ำแต่ว่าเล่นคนเดียวนะ ส่วนเวลาที่เล่นเกิน 8 ชั่วโมงจะไม่นับนะทุกคนดู อันนี้เขาก็เล่นประมาณเนี่ย ไออันดับสูงสุด มันฟุกไง เนี่ย มันเล่นประมาณ 7 ชั่วโมง ถือว่าโอเคอยู่ โอเค ชอบคลิปนี้ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ละ บ๊ายบายครับคนดู บาย